ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ และแน่นอนเจอหน้ากันแบบนี้ทุกท่านอยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตาค่ะ ข่าวหุ้นที่นำมาฝากกันในครั้งนี้นะคะ จะชวนมาดูทั้งสิ้น 18 หุ้น 18 บริษัทที่เขามีการขายหุ้นกู้เพิ่มทุนนะคะ เริ่มต้นกันยาพฤศจิกายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้กันค่ะ ข่าวนี้นะคะเป็นการรวบรวมสำรวจข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนที่มีการประกาศขายหุ้นกู้ และเพิ่มทุนนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยไม่รวมกับเพิ่มทุนเพื่อจ่ายปันผล ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ พบว่ามีทั้งสิ้น 18 บริษัทค่ะ มีมูลค่ารวมกันเนี่ยมากกว่า 1.1 แสนล้านบาท แบ่งออกได้เป็นนะคะ ทั้งหุ้นกู้แล้วก็หุ้นเพิ่มทุนนะคะ ซึ่งส่วนของหุ้นกู้เองนะคะ พบทั้งสิ้น 13 บริษัท รวมมูลค่ากว่า 9.7 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ 13 บริษัทข้างต้นนะคะ มีกำหนดระยะเวลาการขายหุ้นช่วงปลายเดือนกันยายนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน 64 ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบริษัทนอกดัชนีเซ็ตร้อยจำนวนทั้งสิ้น 8 บริษัท ขณะที่ในดัชนีเซ็ตร้อยเองนะคะ ก็พบว่ามี 5 บริษัทค่ะ โดยกลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภคเนี่ยติดโผสูงสุด 4 บริษัท บริษัท Gulf Energy Development นะคะ เป็นบริษัทที่เตรียมเสนอขายหุ้นกู้มูลค่าสูงสุด 30,000 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยนะคะ 1.74 ถึง 3.4% ต่อปี ระยะเวลานะคะ 3-10 ปีจากหุ้นกู้ทั้งหมด 4 ชุด ใช้เป็นทุนหมุนเวียนนะคะ ได้รับเครดิตเรตติ้งจาก TIS นะคะ ระดับ A ลบ โดยจะเปิดขายตั้งแต่ 23-28 กันยายนนี้นั่นเองค่ะ ขณะที่มีอีก 4 บริษัทนะคะ ที่เตรียมเสนอขายหุ้นกู้มูลค่าตั้งแต่ 5,000 ล้านบาทขึ้นไป ประกอบไปด้วยบริษัทปูนซีเมนต์ไทย หรือว่า SCC ที่เตรียมเสนอขายหุ้นกู้มูลค่า 2.5 หมื่นล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 2.65% ต่อปี ระยะเวลา 4 ปี โดยเขาก็จะนำไปใช้ชำระคืนหุ้นกู้เดิมนะคะ ที่ครบกำหนด โดยได้รับเครดิตจากฟิตนะคะ ระดับ A บวก แล้วก็จะมีการเปิดขายตั้งแต่ 24-30 กันยายนนี้ต่อด้วยบริษัท True Corporation นะคะ หรือหุ้น True ที่เตรียมเสนอขายหุ้นกู้มูลค่า 20,000 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 3.2 ถึง 4.6 ต่อปี ระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ 3-7 ปีจากหุ้นกู้ทั้งหมดแบ่งเป็น 4 ชุดนะคะ โดยนะคะเขาออกหุ้นกู้มาเพื่อใช้ชำระคืนหุ้นกู้เดิมที่จะครบกำหนด รวมถึงใช้เป็นทุนหมุนเวียน ทั้งนี้เองเนี่ยเขาได้รับเครดิตจากทิสนะคะในระดับ BBB บวก โดยจะเปิดขายตั้งแต่ 11 ถึง 14 ตุลาคมนี้ และบริษัท TPI Poly หรือว่า TPIPL นะคะ ที่เตรียมเสนอขายหุ้นกู้มูลค่า 8,000 ล้านบาทในอัตราดอกเบี้ย 3.55 ถึง 3.7 ต่อปี ระยะเวลา 4 ปีครึ่งถึง 4 ปี 11 เดือน จากหุ้นกู้ทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็น 2 ชุด มีการออกหุ้นเนี่ยเพื่อใช้ในการชำระคืนหุ้นกู้เดิมที่จะครบกำหนด รวมถึงได้รับเครดิตเรตติ้งจาก TIS นะคะในระดับ BBB บวก โดยจะเปิดขายตั้งแต่ 5-7 ตุลาคมนี้ค่ะ ถัดมามาดูส่วนบริษัทนะคะที่มีการออกหุ้นเพิ่มทุนมูลค่า 2.3 หมื่นล้านบาท พบทั้งสิ้นนะคะ 5 บริษัทนั่นเองค่ะ โดย 5 บริษัทดังกล่าวดังตารางนี้นะคะ Singer JMT Plan B News OTO นะคะ ซึ่ง 5 บริษัทดังกล่าวเนี่ยเป็นบริษัทในดัชนีเซ็ตร้อยค่ะจำนวนทั้งสิ้น 3 บริษัท โดยกลุ่มธุรกิจบริการนะคะติดโผสูงสุด 2 บริษัท ซึ่งบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยหรือหุ้นซิงเกอร์เองนะคะ เป็นบริษัทที่มีมูลค่าการเพิ่มทุนสูงสุด 10,000 ล้านบาทจากการเพิ่มทุน 293.4 ล้านหุ้น เสนอขายให้ผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ และผู้ถือหุ้นในวงเงินจำกัดด้วยราคาเสนอขาย 36.3 บาทต่อหุ้นนั่นเอง ซึ่งกำหนดขึ้นเครื่องหมาย XR นะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายน 64 นี้ ขณะที่มีอีก 2 บริษัทค่ะที่เพิ่มทุนมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านบาท ประกอบไปด้วยบริษัท JMT Network Services หรือหุ้น JMT นะคะ ที่มีการเพิ่มทุนมูลค่า 9.9 พันล้านบาทจากการเพิ่มทุน 240.96 ล้านหุ้นนั่นเองค่ะ เขาก็ได้มีการเสนอขายให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ ในราคาเสนอขาย 41.5 บาทต่อหุ้น ในอัตราส่วนหุ้นเดิมต่อหุ้นใหม่อยู่ที่ราว 4.558 ถึง 5.042 ต่อ 1 นั่นเองค่ะ กำหนดขึ้นเครื่องหมาย XR เนี่ยวันที่ 5 พฤศจิกายน ปิดท้ายด้วยบริษัท Plan B Media นะคะ หรือหุ้น Plan B ที่มีการเพิ่มทุนมูลค่า 1.5 พันล้านบาท จากการเพิ่มทุน 310 ล้านหุ้นเสนอขายให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ ในราคา 5 บาทต่อหุ้น ในอัตราส่วนหุ้นเดิมต่อหุ้นใหม่อยู่ที่ 12 ต่อ 1 กำหนดขึ้นเครื่องหมาย XR เนี่ย 29 พฤศจิกายนนี้นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ ทั้ง 18 หุ้น 18 ตัวไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้นะคะ หรือว่าบริษัทที่ออกหุ้นเพิ่มทุนนะคะ ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับใครที่สนใจในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เล็งหุ้นตัวไหนไว้ หรือว่าคิดว่ามันจะส่งผลต่อหุ้น ไม่ว่าจะทำให้หุ้นเนี่ยขึ้นลงยังไงนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ นอกจากนี้ใครนะคะที่ต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม อ่านบัญชีโดเนทด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยค่ะ และใครที่ต้องการนะคะ หนังสือของทางช่อง Money Hero จากการสุ่มเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะ จะมีระบบสุ่มว่าใครจะได้ใครจะเป็นผู้โชคดี ที่สำคัญก็คือคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ www.efinancethai.com นะคะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะและสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะเสียงนี้แบบนี้นะคะเน้นย้ำกันอีกทีนะคะชูก้าปณิตานะคะเดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะ